ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรานี่เรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้ผู้คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรานี่เรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้ผู้คว้าชัย มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน
ต่อคิวเลยค่ะนะคะใครคิดว่าตัวเอง
มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย
450 บาทครับ
โ
เราก็มั่นใจมาพอสมควรเหมือนกันสำหรับฟอร์มการเล่นของเราในปีนี้ครับแต่ปีที่ผ่านมาอย่างสถิติก็รู้อยู่ว่าเรามาสนามแห่งนี้เราก็ไม่เคยเก็บ3แต้มออกไปได้ คือลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็อยากให้นักเตะแบงค็อกยูไนเต็ดทุกคนครับสู้ครับผมเพราะว่าวันนี้เรามาเยือนในถิ่นที่เรียกได้ว่าเราเอาแต้มกลับไปค่อนข้างยากนะครับผมก็อยากให้นักเตะก็คือมันเป็นลูกกลมๆนะครับอะไรเกิดขึ้นได้เราก็อาจจะมีส่วนที่ไม่แน่พวกเรามาจากกรุงเทพอาจจะเก็บชัยออกไปได้ครับผม
หวังจะมีแต้มออกไปจากที่ iMobile ครับเกมนี้ก็เป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดกับแบงค็อกเหมือนกันครับ 50-50 ดีกว่าครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดเลข 2 ด้วยแล้วก็นักเตะใหม่ๆก็คงน่าจะโชว์ฟอร์มดีอยู่หลายๆคน แฟนบอลแบงค็อกก็เป็นกำลังใจให้นักเตะนะครับ ก็ขอให้สู้กันเต็มที่ในเกม 90 นาทีครับผม
เนี่ยวันนี้เราก็พกความมั่นใจมา 100%แต่เราก็ไม่ค่อยเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยนะครับเป็นถิ่นไอโมบายสเตเดียมมีความ ทุกทีมที่เข้ามาเจอเนี่ยจะต้องแบบมีความเกรงกลัวในกองเชียร์ของทีมบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็สู้เต็มที่ครับ 100%ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะ <laughs> สนามสวยมากค่ะ แล้วก็ชาวบุรีรัมย์ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้ทีมแข้งเทพของเรานี่แบบว่าฟอร์มกำลังมาดีมากเลยค่ะ ให้กำลังใจของนักเตะของเรานะคะ ขอให้วันนี้ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาชนะคาบ้านบุรีรัมย์สักที
เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เดินทางมาแต่เมื่อวานมานอนมาเที่ยวก่อน ก็จะมาดูทุกอาทิตย์ถ้ามีเตะอยู่ที่บุรีรัมย์ก็มาเชียร์ให้กำลังใจอยากให้เลข2คว้าแชมป์ให้ได้ครับ ผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็คิดว่าน่าจะไปในทางที่ดีขึ้น อยากให้นักเตะสู้ ให้ถึงที่สุดเพราะพวกเราก็อยู่เคียงข้างเสมอครับไม่ว่าจะเป็นยังไงครับ
สู้ๆนะคะ
ก็มาสนามนี้เป็นครั้งแรกครับผม ครั้งแรกก็รู้สึกที่นี่ก็ใหญ่ดีครับผมก็ได้เดินไปดูข้างในแล้วก็มีของให้ก็มีของให้ดูเยอะครับผมเยี่ยมชมเยอะฮะ ก็ติดตามมาสักพักหนึ่งนะฮะสักระยะหนึ่งนะฮะช่วงตอนได้แชมป์สมัยที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เป็นติดตามมา เรื่อยๆครับผม ทราบเพียงแค่ว่ามีอยู่ 10 ตัวครับผมแต่ว่ารายชื่อเนี่ยคือยังไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ฮะ ความมั่นใจของแมตช์นี้ก็ ช่วงเปิดเลก2ก็คือจะมีคนมาก็เยอะผมก็ อยากจะ ให้มันดีขึ้นนะครับก็คืออยากจะให้ได้ 3 แต้มเลยยิ่งดีครับผม
ค่ะ ก็อยากให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ๆนะคะ จะคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆค่ะ
ขอให้นักเตะทำให้เต็มที่นะครับผมก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เป็นGU12ครับผม
วันนี้ก็กะมาเชียร์บุรีรัมย์โดยเฉพาะครับ แล้วก็เริ่มเลข2ด้วย อยากจะเจอกับนักเตะขวัญใจ
ส่วนตัวนะครับชอบดิโอโก้ครับ
นักเตะใหม่ที่มาวันนี้ครับก็
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตั้งแต่รู้ข่าวแล้วครับว่า
เขาจะมาบุรีรัมย์ครับก็อยากเจออยากใกล้ชิด อยากจะถ่ายรูปคู่กับเขาครับ
บรูโน่แล้วก็
นักเตะใหม่ที่เพิ่งมาด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ กับการเชียร์บุรีรัมย์วันนี้
ก็อยากจะให้กำลังใจกับนักเตะทุกคนนะครับที่ลงสนามในวันนี้นะครับ
ก็มาดูบอลทุกแมตช์ค่ะ ก็ถึงจะ บอลช่วงนี้ถึงสถานการณ์ไม่ค่อยดีไงก็เชียร์บุรีรัมย์ตลอดนะคะ ก็อยากให้แฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ถึงแม้ว่าจะฟอร์มการเล่นเลกแรกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยากให้มาเชียร์เลก2กันเยอะๆนะคะ
อ๋อทราบครับติดตามโดยเฉพาะเบอร์ 11 นะครับกรกฎอันนี้ติดตามผลงานมานานแล้วครับชอบมากอ๋อกรกฎเนี่ยผมชอบตั้งแต่สมัยเล่นให้กับ BC ก่อนจะมาบางกอกกล๊าสนะครับก็ชอบตำแหน่งนี้เขาเล่น ลูกฟรีคิกนะครับก็ ดูจากการเสริมทัพปีนี้ก็ ก็ประทับใจครับประทับใจแล้วก็ชอบนักเตะของเราหลายคนแล้วบวกกับนักเตะเก่าด้วยสำหรับความมั่นใจในวันนี้ผมว่ามองว่า ก็แบงคอกก็เป็นทีมที่ดีครับแต่ผมก็เชื่อว่า ศักยภาพของเราแล้วก็นักเตะใหม่ที่เข้ามาของเราต้องดีกว่าแน่นอนครับก็อยากให้กำลังใจนักเตะของเรานะครับให้สู้เต็มที่นะครับไม่ต้องไปสนว่าเราจะอยู่ที่อันดับเท่าไรของตารางขอให้สู้เพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ
มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย โว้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  มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย เรามารวมกันร้องเพลงเชียร์ให้ดังสุดใจ มีแรงเท่าไรให้ปากตะโกนออกไป สุดเสียงพวกเราจะเชียร์ให้เรามีชัยตะโกนออกไปให้มันดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆ พวกเรามารวมกันร้องเพลงเชียร์ให้ดัง สุดใจ มีแรงเท่าไรแหกปากตะโกนออกไป สุดเสียงพวกเราจะเชียร์ให้เรามีชัยตะโกนออกไปให้มันดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆ
ลัคกี้บอยลัคกี้เกิร์ลหนูน้อยนำโชคชัยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วันนี้นำโดยป้าต่ายและน้องแน่นโชติชนกชิดชอบ ลัคกี้บอยลัคกี้เกิร์ลหนูน้อยนำโชคชัยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้จะนำโชคนำชัยมาสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ3แต้ม3แต้มลัคกี้บอยลัคกี้เกิร์ลหนูน้อยนำโชคชัยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังหันครับกำลังหัน กำลังหัน สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นำโดยป้าต่ายและน้องแน่นโชติชนกชิดชอบ ลัคกี้บอยลัคกี้เกิร์ลหนูน้อยนำโชคชัยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้จะนำโชคนำชัยมาสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ3แต้ม3แต้ม
กำลังหันครับกำลังหัน กำลังหัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามารวมกันร้องเพลงเชียร์ให้ดัง สุดใจ มีแรงเท่าไรแหกปากตะโกนออกไป สุดเสียงพวกเราจะเชียร์ให้เรามีชัยตะโกนออกไปให้มันดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆเอาพวกเรามารวมเชียร์บุรีรัมย์ดังๆ